สวัสดีครับ
ลอย
รู้จักกลอยไหมครับผม
ลอยในป่า
ยาไปเอามาจากไหนนี่
เออนั่นแหละแต่ชายแดนกัมพูชาแถวเขมร
เดี๋ยวเขมร
อ๋อป่าป่าชายแดนนะบอก
อืม
ย่าก็ไปขุดมากับปูนะครับ ที่ป่าชายแดน นี่ครับกลอย
แล้วข้าวเหนียว
มีหลายอย่างเลยครับผม อันนี้ก็ปอกเปลือกแล้วนะครับนี่ เป็นกลอยข้าวเหนียววะย่านี่
อืมก้อยข้าวเหนียวมันเหลือง
อ๋อกลอยข้าวเหนียวเหลือง
นุ่งไปเหลืองอืม
อันนี้กลอยอะไรครับ อันนี้คือกลอยธรรมดาไม่สีขาวนี่กลอยข้าวเจ้าวะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าอืม
ครับ อันสีขาวนี่เป็นกลอยข้าวเจ้านะครับ
เออที่เหลือข้าวเหนียว
ถ้าเป็นกลอยตัวสีเหลืองนี่จะเป็นกลอยข้าวเหนียว
อืม
นี่ออกเหลืองๆหน่อย อันนี้ก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ปกติเนี่ยเขาจะเป็น
เราก็ผ่านเลย
นู่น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 
เป็นหัวใหญ่ๆกลมๆเนาะ
เออ
นู่นนู่น
ครับผมเป็นหัวกลมๆใหญ่ๆ
นู่นนู่น
นี่ก็มาปอกเปลือกออกก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็มาฝานชิ้นบางๆนะครับ ฝานชิ้นบางๆก็เอามาหมัก มีกรรมวิธีการทำนะผม
เกลือ
หลายขั้นตอนอยู่ ถ้าทำไม่เป็นเนี่ย
ต้อง แช่เกลือไว้สามคืน
เขามีพิษนะครับเนี่ย
แช่เกลือไว้สามคืน
ใช่ไหมย่า
เอา
แช่เกลือไว้กี่คืนแล้วนี่
สาม
สามคืนใช่ไหม
ไม่ได้เหยียบอืม
แช่เกลือไว้สามคืนนะครับผม แล้วก็
ไม่เหยียบ
มาบีบน้ำออกนะครับ
เออ นะ
เหยียบเหยียบ
บีบน้ำออกเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ
เออ
ต้องล้างหลายๆน้ำเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ
แล้ว
หัวอย่างนี้
นี่ผมก็อยู่บ้านก็ได้กินประจำนะครับอาญาก็ยังอ๋อนี่ครูว่าเอามาเลย
นี่แต่ ถ้าไม่ ปอกมันจะ
นี่ครับผม
หัวอย่างนี้
ไม่ล้าง
นี่ อันนี้คือหัวเล็กนะยังไม่ได้ปอกเปลือก
หัวเล็กมัน นี่หัวใหญ่ตัว
ยานี่จะเอามาปลูกไว้ที่บ้านเราใช่ไหม
เออมาปลูกเอาพันธุ์มา
ยาบอกว่าจะมาปลูกไว้ที่บ้านเลยนะครับ เราไม่ต้องไปหาในป่าไง
อืมมุตุให้เจ้าดอกเบี้ย
อันนี้ก็แยกมานะครับ ปกติจะมีหัวใหญ่ด้วยเนี่ยก็หัก แยกมานะครับ ผม
แยกออกแล้ว
เอาไว้ปลูกในบ้านเราเนาะ
อืม
ไม่ต้องไปหาในป่า
นี่ที่ให้เจ้าดอกเบี้ยหู
อยู่นี่ยาก็ปลูกไว้หลายต้น แต่ว่ายังโตไม่เต็มที่นะครับ ผม ก็เลยต้องไปหาในป่า หาในป่าก็หาทุกปี คนก็หาเยอะเนาะ
เยอะเป็นรถรถ
หาเยอะเป็นรถๆเลยว่ะโอ้เดี๋ยวนี้เขาไปหาในป่ากันเยอะ
อ่า รถหกล้อ
บินเป็นฤดูใช่ไหมยะ
เป็นฤดูนี่แหละเขาเอาขุดมันขุดกอย
ฤดูหามันก็หามันหาเห็ดก็หาเห็ดใช่ไหม
หาเห็ดหาเห็ดหากอยหากอยโอ้ มันเยอะ
อืม หั่นชิ้นบางๆ เป็นภูมิปัญญาบานๆนะครับผม
หาเห็ดกันด้วย
เดี๋ยวนี้เริ่มหากินยากแล้วกลอยเนี่ย ถ้าว่าไม่
หายาก
อืม คนสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยจะรู้จักกันแล้ว
ถ้ากลงเลยว่าก็กลงกลงนะ
อะไรนะ
ลิง
นี่
อ๋อ ลิงป่าเยอะว่ะ
เออเยอะ
ปู่กับย่าไปหากัน
ก็มาแล้วมันพีในหลิว กลงกลงพีในหลิวมาแล้ว
ลิงป่าเยอะย่าบอก
พูด ไทยดิ
อืม
ฮะ
พูด ไทยดิจังหมด
ย่าก็พูดภาษาบ้านนะครับผมภาษาสวย
อ่ะตัวอืม
สวยเขมรก็ พูดได้ บ้านผมนี่จะเป็นภาษาผสมผสานนะครับ ทั้งเขมรทั้งสวยทั้งไทยทั้งลาวนะครับ พูดได้หมด อืม หั่นเป็นชิ้นบางๆครับผม นะ เห็นสีสวยแบบเนี้ยต้มกินไม่ได้นะครับต้องทำให้เขาเสื่อมก่อน
ลองไป
ไปแช่น้ำแล้วไปขยี้ครับ
แต่ก็กำลังเล่นทำหมูกระทะกันอยู่
ช่วยทำกลอยเร็วมา มานี่มาในเกมก็กำลังเล่นอยู่เล่นกับเพื่อนๆเขานี่แหละอยู่บ้านข้างๆนะครับผมเล่นด้วยกันทุกวัน หลังจากเลิกเรียนแล้ว นี่
ให้เองลงนอง
หั่นเข้าไป นี่ สวยมากเลยนะครับผมนี่เนื้อสวยมากเลย เนื้อเขาจะเป็นแป้ง
ไม่เวไม่ทำหมูกระทะ
สมัยก่อนไม่มีข้าวกินก็
เนี่ยเฮ้ย
กินกลอยนี่แหละ
อืม
ผมยังจำได้เลยตอนเด็กๆไม่มีข้าวกินนะครับ
คอยนึ่ง
เออผสมเนื้อกับมัน
อ่าสมัยก่อนนี้ยังไม่มีโรงสีไม่มีอะไรนะครับผมสมัยก่อนเนี่ย ช่วงที่แห้งแล้งก็แห้งแล้งมากๆเลยนะครับผมทำนาก็ไม่ได้ผลผลิตเลย
ปีนี้เลยกินก้อยกินมัน
ข้าวกินก็ไม่มีนะครับผมไปหากลอยนี่แหละมาแล้วก็มาเนี่ยมาหั่นอย่างนี้แล้วก็มาทำให้เขาเสื่อมนะครับผมมา หมักกรรมวิธี
มันเจ
พอเขาเริ่มกินได้ก็เอามานึ่งนะแม่เนาะ
อืมมันนึ่ง
เอามานึ่งกินกัน เดี๋ยวนี้เริ่มหากินยากแล้วนะครับไม่ค่อยมีคนทำแล้วน้อยแหละ
นี่นะให้ทำนี่
อยู่กับยากแล้วผมก็ยัง
มึงลองรีบ
ผมก็ยังทำนะครับอยู่เนี่ย
ลองรีบกลายไม่ได้นะรองวะใน
นี่เพราะว่าทำเนี่ยทำยาก กว่าจะได้กิน
นี่พี่ก่อนเขาได้นะถ้าไปล้างไม่ได้ไม่ทันเขา
อืม
มามาตา
คนเยอะวะ
โอ้กันลดลดนะนะจีลูให้ทันนะเออ
คนที่ป่าก็เยอะนะครับไปหาของป่ากันเยอะ
เออถ้าเก็บเห็ดก็เก็บถ้าลึกเปลียงถ้าไปปังก็ไป
อ๋อบอกว่าทั้งคนหาเห็ดทั้งหามันทั้งหาพลอยนะครับ
ขุดมันก็ขุด ทั้งขุดมันหาขุดก้อยโอ้
เยอะหน่อย
แล้ว
แต่ว่าเอามานี่ก็ไม่ใช่ว่าขุดมาก็หัวก็ก็ตัดแล้วก็ ฝังไว้เหมือนเดิมเนาะ
อืมเอาปลูกไว้มันมันดีจังเลย
อ๋อไม่
ตายหัว
โอ้หัวใหญ่นะครับใหญ่ขนาดกระติกน้ำก็มี
ติดน้ำนะโอ้
ใหญ่มากเลย
นี่แหละ อาละมังอ่ะ
อู้กะละมังก็มีนะพ่อ
เออ
เออ
ผ่าไว้นี่เนาะ
ครับ ปูว่าเท่ากะละมังก็มีนะครับผมบางหัวเนี่ย
แต่มันละลาย
นี่
หัว
อ๋อหลายหัวใช่ไหม
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันนะ
เรียงกันเลย
น่าจะหลายปีแล้วไม่มีคนขุดนะเขาก็แตกออกเรื่อยๆไง
อืม อืม
นี่พอหั่นเสร็จแล้วก็เอาเกลือนะครับโรย
เกลือใส่
โรยทับไปเรื่อยๆ
มันแช่งกระป๋องเหรอ
ผมก็เห็นกรรมวิธีการทำนะครับ บางทีผมทำเองผมก็ยังไม่กล้ากินเพราะว่ายังเสี่ยงต่อการยังไงอะ คือไม่มั่นใจนะครับว่าจะเขาจะเสื่อม ก็เลยไม่กล้ากินแต่ว่า เหมือนแม่ผมก็ทำเนี่ยเขามืออาชีพแล้วนะครับผมทำเป็นประจำทุกปี
อืม
จะชำนาญหน่อยก็ ก็กินแบบโอเคนะครับคือ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ทำเป็นประจำนะครับผมเขารู้แล้วแหละว่ากรรมวิธีทำยังไงนะครับผมเขาเสื่อมไม่เสื่อมนะครับ นี่ก็พยายามสืบทอดให้ลูกให้หลานได้เรียนรู้นะครับ
ลูกรู้
น้อยแล้วแหละคนสมัยใหม่ไม่ค่อยมีแล้ว
เออ
ยากแล้ว
อ่า แล้วอันนี้เขาทำมันลำบากเขาทำลำบากเขาไม่อยากทำหรอกทำง่าย
อืม เขาทำทำยากแล้วก็ไม่มีใครอยากจะทำ
อืม
หลายขั้นตอน อันนี้ก็ทำมาเยอะก็จะเอาไว้ทำบุญเดือนสิบใช่ไหมแม่
เออบนสาก
ครับบุญสากที่บ้านผมก็จะมีบุญเดือนสิบหรือบุญสากนะครับผมงานสากเนี่ย
เออสากเลย เสกมาบนเจอ
บ้านผมก็จะมีสากสวยเนี่ยไม่กี่วันนะครับผมเดือนเดือนนี้แหละประมาณที่เท่าไหร่หรือไม่
อืมที่เท่าไหร่จ๊ะเยอะคนที่เท่าไหร่
ที่ วันที่สิบห้าสิบ
ครับ
หก
ประมาณกลางเดือนนี่แหละงานบุญเดือนสิบหรืองานสากนะครับผมที่บ้านผมเนี่ย
อืม
ก็จะเตรียมไว้แบบนี้แหละ ผมมาผมก็ได้ช่วย โอ้รู้สึกว่าเริ่มคันแล้วเนี่ย
ว่าไอ้ได้แก
จับเริ่มคันแล้วนะครับ
อันนี้ตัว
ทนเอานะครับผม ผมจะเริ่มรู้สึกคันนิดๆนะครับผมเวลาคันนี่ห้ามไปเกาที่อื่นนะครับถ้าเกาที่อื่นนี่จะลามเลย
เออเนี่ย ล้างนั่นแหละ
อันนี้ก็ทนได้ ว่าทำเป็นประจำ ต้องใช้เกลือเยอะเลยเนาะ
โอ้ตัวนี้ฮะ กระทุงกระทุง เกลือน้อยมันนิ่มเกลือร้านมันอ่อนมันสวย
นี่ หั่นฝานฝานชิ้นบางๆ
โอ้เนี่ยเกลือจะได้เนี่ยกระทุงกระทุง
นี่เกลือเป็นกระสอบเลยครับ เกลือนี่ก็เป็นเกลืออะไรเกลือเม็ดบ่
เกลือเจียวซองจอม อ่าเกลือเม็ดบันซองจอม
แต่คือเกลือมาจากตลาดช่องจอมนะครับตลาดชายแดนเ
เออ
อืม
ป็นเกลือเม็ด จะใช้ดีหน่อย
อืม
ใช้ทำปลาจ่อมปลาร้าก็ดีเนาะ
อืม
เป็นดีเกลือนี่
อืมเกลือนี้ เราลงมาแล้ว
อืม
แม่ส่งใจยงให้
อยู่บ้านก็อย่างนี้นะครับผมอยู่แบบ
ใครจะโทรให้
อยู่เฉยๆไม่เป็นต้องหานู่นหานี่ทำ คนบ้านๆก็แบบนี้นะครับผม เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย
บ้านรักไปเอาเป็นรถ
แช่น้ำแล้วก็เหยียบให้น้ำเมาเขาออกนะครับผม
งาเมา
เวลาเหยียบนี่ก็ต้องใส่รองเท้าบูทด้วยใช่ไหม
เอาถุงใส่ใส่ตีนกัน
หรือไม่ก็เอาถุงก็ได้นะครับผม ย่าบอกว่าเอาถุงใส่เท้าด้วยเพื่อที่จะ
ถุง เออ
ทำให้น่ากินนะครับ
ถุงใส่เนาะ
เหยียบแล้วก็ล้างอีก
เหยียบไปเรื่อยๆจนเขา
ล้างแล้วก็เหยียบอีก
อืมเหยียบไปแล้วก็เทน้ำล้างไปเรื่อยๆให้มั่นใจว่าพิษเขาออกหมดแล้วเนาะ
ล้างไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยอืม ก็
ให้เหลือแต่แป้งที่กินได้
ไปเก็บได้
แล้วก็ เอามานึ่ง
มัน
นึ่งใส่มะพร้าวเนาะ
อืมใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลโรยมะพร้าวนิดๆโอ้อร่อยเลย
มันใส่ข้าวเหนียวหั่น
อืมโรยแล้วก็
เผา
อะไรเอาหา
ของมันเลย
ต้องใส่น้ำนั่นนี่
ไฟมัน
น้ำมันออกเองใส่เครื่องออกน้ำออก
ฝานบางๆนะครับผม
วางไว้ก่อนมันจะดึงดึง
มีต้องคมหน่อย ถ้าอยู่บ้านมีเวลาก็ได้มาช่วยแบบนี้แหละ อ่า อยู่บ้านก็กินอาหารบ้านๆแบบนี้แหละ หั่นลงมันหั่นมันฝรั่ง อ่า โรยเกลือใส่เรื่อยๆ
อืม
ข้อดีของการโรยเกลือจะทำให้เนื้อเขาสวย
มันนิ่ม
เนื้อเขาจะนิ่มป่ะ
เออนิ่ม นิ่มเลยแหละสวยมาก ไม่นึ่งเหนียว
ปกติไปป่าก็จะไปหาขุดมัน มันอะไรนะยะมันมันน้ำป่ะ
เออ มันมันเทียนมันน้ำ
มันเทียนมันน้ำมันหลายชนิดนะครับในป่า
มันอะไรมาเนี่ย
ไปขุดมากินเรื่อยแหละ
มาเพิ่ม
ลา
มันสวยนะไอ้เรื่องละ จะไม่เกณฑ์เรื่องให้ฮะโอนนะเรื่อง
เนื้อสวยมากเลยนะครับนี่
ก็เสีย
ดูแบบนี้นี่บางคนคิดว่ากินได้นะครับ
ไม่ได้เมา
แบบนี้กินยังไม่ได้นะครับผมยังเป็นกลอยสดอยู่ต้องผ่านกรรมวิธีก่อน
หลายต่อหลายตอน
หลายต่อหลายวัน กว่าจะได้กิน
จะได้อาทิตย์นึง
คนสมัยก่อนนี่เก่งมากเลยนะครับผมเอามาดัดแปลงทำกินกัน
ไว้ไว้ขยันมันแท้เป็นเพียงจะว่า
อ๋อ
ทางไกล ประมาณกี่กิโล
แม่ผมบอกว่าต้องคนขยัน
อ่า
คนมีความอดทนจริงๆนะครับถึงจะได้กิน
อ่า จะได้กินกอยนี่
ยุงมันก็หลาย
เพราะว่า อ๋อ
ยุงก็เยอะ
ไปหาในป่าเนี่ยไม่ใช่
ลิงก็เยอะ
เหมือนกับผึ้งเลย
ว่าหาง่ายนะครับผม
ลิงก็เยอะลิงคาง
ต้องเข้าไปในป่าลึก
ในป่าลึก
ยุงก็เยอะ
ยุง
ยุงก็เยอะ
ยุงก็เหมือนกับผึ้งเลย
ยุงเยอะแล้วก็ ต้องแบกออกมาอีกขุดแล้วก็ต้องใส่ถุงปุ๋ยแบกออกมาอีกนะครับผม
เออ อืมแบกมาอีกมารถ
หนักมากเลยน้ำหนักก็เยอะ
รถต้องจอดไว้ข้างทาง ไปไม่ได้
อ่า ต้อง กว่าจะขุดกว่าจะเอาใส่กระสอบแล้วก็แบกออกมาจากป่านะครับผม ต้องมีความอดทนมาก
บอกเพื่อบางทีทายแล้วเฮ้ยทายเนี่ยพอเก็บบังก็เป๊ะ
บางทีก็มีตะลาบ
เก็บเห็ดก็เก็บ
ไว้
ขุดก็ขุดยากเพราะว่ารากไม้เยอะนะครับในป่าเนี่ย
ว่ามันจะได้
อืม
อืม
ทะเลก็เยอะ
เมื่อกี้ผมก็ปอกช่วยไม่ทันมาเห็นก็ตอนที่นี้แล้วแหละ ช่วยหั่นเอา ต้องเชี่ยวชาญจริงถึงจะได้กิน
ทำ แต่ทำเป็นไม่เป็นหรอก คนเมา
นี่แหละทำให้ลูกให้หลานได้กิน
เออ ทำมันนุ่ม
ไม่มีใครเขาทำแล้วเดี๋ยวนี้ น้อยคน
ไกล มันไกลมันยาก
โอเคได้แล้ว
ก็ฉันว่าพี่น้อง
นี่ ใส่เกลือแล้ววะ
นี่คือ
เลยเอาเกลือโปะไปชั้นๆ
มันลงเกลือนี่
เรื่องเกลือเยอะว่ะ
โอ้ ใส่เกลือ
เป็นไรขอให้กินอร่อยก็ได้แล้ว
มันสวยนะ
เออแช่ทีเดียว
แช่ต่อไปน้ำเขาก็จะออกเยอะเลยใช่ไหมนี่
เออ
แช่ไปนะครับ น้ำเขาก็จะออกนะครับน้ำจากตัวกลอยเนี่ยเห็นไหมครับผมเนี่ยเขาจะซึมออกเนี่ย
มันจะเต็มเลยนะน้ำมันจะเต็มท่วมนี่เลย
เออเอาไว้
น้ำจากกลอยนะครับผมออกมาเนี่ย
อืม
สามก็คืน
นี่ กว่าจะครบสามคืนเนื้อก็จะยุบลงนะครับ
เหยียบ
เออ
ก็จะเป็นน้ำออกมาด้วย
เป็นนิ่ม
เหยียบไป
เขาก็จะเริ่มนิ่มขึ้นเนาะ
สาม
อืม
จะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ก็จะเริ่มนิ่ม
คืน
แล้วทีนี้ก็
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็ค่อยไปล้างน้ำเอา ใส่รองเท้าบูทแล้วก็ขึ้นไปเหยียบหรือไม่ก็เอา ถุงพลาสติกนะครับผมสวมกับเท้าเราด้วยแหละล้างให้สะอาดแล้วก็
โอ้โอ้อะไรอืม
ผูก
เหยียบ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 
ผูกให้แน่นที่นี่ เหยียบ
อ่าให้น้ำเขาออกนั่นแหละตัวที่เป็นพิษอยู่ข้างในเนื้อเขาจะได้ออกมาด้วย ได้แล้วใช่ไหม
มันเยอะๆมันสวย สวย
ได้แล้วบ่โอเคได้แล้ว
ถูกน้ำฝนมันก็ดำ
อ๋อถูกน้ำฝนก็ดำอีก
ต้อง ปิด
อืม
อืมต้องปิด ปิดให้พวกนี้
อืม
ใช้กระด้งปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไก่จะมาเคลียร์
อืม
ไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวไก่จะ
เดี๋ยวจะล้าง
มันไม่กินเลย
มาขึ้น
อะละมัง
พอมันขึ้นแต่มันกิน
ไม่กลัวไก่
ปิด
กลัวเมา
ขึ้นมันนี่
เออมันไม่กินหรอกมันกลัวเมาเหมือนกันลูกกู
อ๋อ
ไอเดียเราไม่ให้ลูกพวกเรา
แม่บอกว่า
จะกินหรอก
ไก่ไม่กินนะครับไก่รู้เหมือนกันว่าเขามีพิษ
อืม ฉลาดกลัวเมากลัวเมา
กลัวเมาว่ะ
เมื่อมันมา
เอา
เออ
ตัวยกกัน
อ๋อ
ปิดไว้ก่อน
อืม
นี่ วางไว้ตรงนี้นะครับผม นี่
พอไปแต่ถามทีนี้มันก็บอก
ได้แล้วนะครับผมปิดไว้ก่อน
หมู่ไว้ที่นี่ก็ก่อน
ปิดไว้ก่อนประมาณสักสามคืนนะครับผม
คน เหยียบ
น้ำเมา
แช่ไว้สักสามคืนก่อน
สามคืน
น้ำเมามันออก
แล้วค่อยมา
เหยียบสาม
บีบน้ำเขาออกนะครับ
คืน
บีบคั้นน้ำออก
อืม
มาล้างให้สะอาด แล้วก็ต้องแช่ไว้อีกหลายคืน หลายกรรมวิธีนะครับผม
แค่สาม
กว่าจะได้กิน
คืน
ปู่นี่รู้ดีครับปู่ทำเป็นประจำ
มัน
ปู่นี่ปู่กับย่าเนี่ยเขาจะชำนาญมากนะครับผมเพราะว่าเขาทำกินเป็นประจำ
อืม
เอออันนี้ก็เป็นวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมคนสมัยก่อน เวลาไม่มีข้าวกินก็ทำกลอยนี่แหละกินเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบางที
นึ่ง
ข้าวก็ไม่มีกินเนาะข้าวหมดเนาะ
อืมนึ่งกับมะพร้าว
สมัยก่อนนั้นอดอดจริงๆสมัยก่อนนั้นอดอยากเนาะไม่เหมือนสมัยนี้
อืม มันทำไมนี่
นึ่งเลย
ลูกหลานเยอะข้าวกินก็ไม่พอกินก็ต้องไปหากลอยนี่แหละมามาเสริม ผมตอนเด็กก็จำได้นะครับผม กินเป็นประจำบางทีข้าวไม่พอกินกันก็กลอยนี่แหละมานึ่งกินแทนข้าว
นึ่งไอ้มันเทศมั่ง ไอ้มันตาปฝรั่งมั่ง
ครับนั่นแหละผสมกันไป
มันนึ่งใส่ข้าวเหนียว นึ่งใส่ข้าวเหนียว
วัตถุดิบตามบ้านนี่แหละ ที่เรามี
โอ้โห
มันจะกินแต่มันไม่รู้หรอก
ย่าบอกว่าลูกๆผมก็ยังไม่รู้หรอกกินกินเป็นแต่ว่ายังไม่รู้จากกรรมวิธีการทำนะครับผม ต้องสอนกันอีกอีกเยอะ นี่แหละ ภูมิปัญญาบ้านๆนะครับผม เลี้ยงเราจนโตมาขนาดนี้ก็เพราะนี่กลอยนี่แหละ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปไว้ตรงนี้ก่อน
อันนี้